โดนแล้วครับ ส่ายแก้คันนะครับสีเขียว วันนี้มาเที่ยวบ่อวากระพงครับ กัดเข้าไปข้างปากครับตัวนี้ ปลากระพงกัดเหยื่อผิวน้ำครับ ความรู้สึกมันจะ มันมากครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูนะครับ ขออนุญาตใช้ gripper นะครับ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น แรงยังดีครับตัวนี้ วางเบ็ดก่อนเลย ส่ายแก้คันสีเขียวนะครับ เข้าไปข้างปากเลยนะครับตัวนี้ กับปลากระพงครับบ่อไพลอตวันนี้มาเที่ยวบ่อไพลอตกัน นี่ครับสุดยอดมากครับผม โอเค ไปมากัดอีกนะ ไป เรียบร้อยครับสุดยอด